มาเพื่อนๆโมนาไปเก็บมะม่วงมาจ้ะนี่ มะม่วงเขียวเสวยไปเก็บจากนายายมาเนาะ
สไลเดอร์ดีกว่า
แก่ๆเลยจ้ะนี่มามากินมะม่วงกันจ้ะเพื่อน
ดีกว่า
ๆนี่เก็บมาเยอะเลย แก่ๆเลยเนาะไปไปกินมะม่วง จ้ะเพื่อนๆมาล้างน้ำก่อนเนาะ จุงกะแม่โอบองโปโอนจ้าอยู่กับช่องโมนาภาษาเขมรด้วยจ้าช่องน้อยๆช่องบ้านๆของคนบ้านๆด้วยจ้าฝากเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ้านๆช่องนี้ด้วยจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยจ้ามาวันนี้พาเพื่อนๆมากินมะม่วงจ้ากินกับกะปิเนาะ ปิซื้อมา อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยจ้ามันก็เริ่มแก่แล้วเนาะเพื่อนๆนี่มันเริ่มแก่แล้วเองก็ มันไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะเอามากินกับกะปิจ้าวันนี้มากินมะม่วงกันจ้ะ โมนาชิมไปคำหนึ่งแล้วก็ มันเริ่มเหลืองแล้วจ้ะนี่ มะม่วงนี่หวาน แก่ไปก็จะหวานจ้ะ ให้กล้อง อืม อืม แมงวันเริ่มมา มันไม่เปรี้ยวเนาะมันหวานมันหวาน มัน อร่อย โมนานี่ หวานในสูอยู่จ้ะ เปรี้ยวนี่ไม่ค่อยสู อีกสองวันโมนาเก็บมาไว้เนาะอีกสองวันก็ เดี๋ยวก็สุก อืม สมัยแต่ก่อนเป็นนักเรียนเนาะ ไปโรงเรียนไม่ต้องละลายน้ำพริกดอก ใต้กะปิ ปุกหนึ่งก็ไปแล้ว อืมอยู่บนต้นมะขาม จิ้ม จิ้มกะปิ อืม มันก็เปรี้ยวๆหวานๆมันๆอ่ะ เพื่อนๆช่วงนี้ก็ โควิดก็ยังระบาดอยู่เนาะ ยังไม่หายจ้ะ เพื่อนๆฉีดยา วัคซีนยัง โมนายังไม่ได้ฉีดจ้ะ โมนาไม่กล้าฉีด <laughs> กลัวตาย แต่ยังไงก็จะฉีดเลยจ้ะแต่ว่า ยัง ค่อยดูเขาก่อน <laughs> ค่อยดูเขาว่า ฉีดแล้วไม่เป็นอะไรก่อนถึงจะฉีด ตอนแรกๆข่าวไอ้ฉีดมันมีข่าวมาเนาะ มีทั้งตายทั้งอะไรเนาะก็กลัว อืม ก็เลยยังไม่กล้าฉีดจ้ะ แต่ว่าคนที่แข็งแรงแล้ว ฉีดก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ มันเป็นเฉพาะคนที่ มีโรคประจำตัวเนาะเพื่อนๆคนที่มีโรคประจำตัวฉีดเนี่ยที่ว่า ฉีดแล้วเป็นนั่นเป็นนี่เนาะเป็นผลข้างเคียงไงจ้ะ เนาะ โอ้ยอันนี้ไม่เหลืองจ้ะนี่ ไม่เหลืองแต่ว่าไม่เปรี้ยวมัน อืม โมนาร้อนไม่ได้ทาแป้งทาอะไรดอก ทาแล้วก็เป็นยักษ์เป็นมัน มันไหล อืม อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็อะไรก็อะไรเถอะ <laughs> ตอนนี้ไปบ้านเพื่อนหมดวันเลย ไปหาเพื่อน ช่องเองไม่ดังเนาะ เพื่อน โมนาในช่องโมนาไม่ใหญ่ ช่องไม่ดังช่องน้อยๆจ้ะ โมนาก็อาศัย ไปหาเพื่อนจ้ะ คือวัดใจ วัดใจเขานั่นแหละ เนาะ ก็ไม่ได้คิดว่าไปหาเขาแหละจะให้เขามาหาเองคืนดอกคือ วัดใจนั่นแหละ ตัวเองไปหาเขาก็ เขาจะมาเองหาเองคือเนาะ แต่ถ้าเขาไม่มาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เพื่อนๆโมนาก็จะไปอีก <laughs> ไปจนกว่าเขาจะมาให้แหละ <laughs> อืม เป็นอย่างนั้นจ้ะ ลูกนี้ไม่เหลือง ให้ลองดูลูกนี้สิ อืม ลูกนี้เหลืองอยู่จ้ะ อืม เดี๋ยวโมนาตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้ว เดี๋ยวบ่ายสามโมนาจะเอาควายไปกินยาแล้วจ้ะ อยู่บ้านเฉยๆไม่ใช่ว่า ไม่มีงานนะ งานยุ่งเหมือนกันจ้ะ ทำ YouTube นี่ก็เป็นงานนะ อืม อ่ะ เหลืองอยู่ เหลืองนิดๆ อ่ะ หมดชิ้นนี่ก็ พอก่อนเนาะ อืม กินเยอะอยู่ <laughs> น้ำลายแตก ไม่แกะเรามันไม่เปรี้ยว มันมันมันหวาน มัน อืม เอาไปกินตอนค่ำนะกินข้าวเสร็จเนาะ วันนี้รีบไปดูควายจ้ะ แดดมันบดแล้ว เอาควายไปกินหญ้า ไปเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่มาดู คลิปหาช่องมานาเนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า